มาอยู่ตรงนี้ นะถ้าใครมาก็ต้องเจอนะ ร้านพี่เอกอ่ะใครมาก็ต้องเจออยู่แล้ว
พี่ยาเจ๊ปองบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์แน่ๆเลยที่พี่ป่องไปลา
มันไม่ใช่คอนเทนต์มันเป็นเรื่องจริง ขนาดเราไลฟ์สดอยู่นะ
เออ
นี่เจอไลฟ์สดจังๆเลย
เกรด A กับเกรด B
เกรดเอเหรอฮะโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ถ้าหงอ่ะที่
อันนี้เรียกฝรั่งอะไรครับ
หงเป่าซือ
หงเป่าซือ
ไส้แดง
โลอะไร
ที่เขาขายกันขายโล100แต่หนูขายอยู่80 บาทกับ70 บาทมันสวยอย่างนี้นะ
เอาของดีมาขายนะของไม่ดีไม่ขาย
ของหวาน
วันเสาร์ที่จะมีแล้ว วันธรรมดายังไม่มีไหมครับเสาร์อาทิตย์มีลงอยู่ฝรั่ง
ตอนนี้มีลงแล้ว มาวันธรรมดาไหม
ลองดูครับได้ลองได้ครับเขาอยู่ไม่ไกลไหมครับ
โอ้ไกล
โอ้เขาอยู่ไกล
อร่อยพี่
ก็ต้องลองดูครับ
พี่
อยู่สามพรานเหรอครับ
ใช่พี่ชายมาชิมชมพู่อยู่ชมพู่
ชิมชมพู่อีกแล้ว
อันนี้มาฝากไหม
ชมพู่สายพันธุ์อะไร
อยากไต้หวัน
ฮะ
อยากไต้หวันอันนี้
ล้างก่อนล้างก่อน
นี่ถ้าไม่กินน้ำฝนมันจะหวานกว่านี้นะโดนน้ำฝน
โรงงาน
เดินมาต้องสะดุ้งเลย
เจอมาเรากำลังไลฟ์สดอยู่ตรงปากทางพอดีเลย
เขาบอกอยู่ว่าเขาจะไปนี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอพี่ยามาแต่ไม่รู้ทางไปก่อนนึกว่าพี่ยามาไม่ทัน
พี่โก้มีพลาดไหม
ไปลา
พลาดเอาเขาบอกไว้กูหน่อย พลาดที่พี่ป่องเมื่อกี้เลย
นี่
เอานั้นออกมา
แค่วันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง2 โลแล้วแหละ
นะเพื่อนหมู เมื่อไหร่มึงจะเลิก เลิกเป็นเพื่อนกับกูอะ
แม่ก็พูดจริง
เมื่อไหร่มึงจะเลิก
พี่อั๋นบอกว่าตลอดชีพ
ทำไว้ตลอดชีพ
เนี่ย
ชีพ
ถามว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิก
พี่ยาบอกว่าพี่อั๋นบอกอะไรป่ะ โจ้ไอ้แก้วพี่อย่าเลิกคบแล้วนะ
แล้วกันจ้า อยู่ข้างร้านจ๋อแล้วมึงตาย เนี่ยอยู่ข้างร้านจ๋อเบเกอรี่จะตายเลย
ทำไมครับ
ได้ทางมันไง
อ๋อ
มันชอบคนหน้าใหญ่แบบเนี้ย
อ๋อ
มันรู้เนี่ยมันเลือกอยู่ข้างร้าน มันรู้
ถืออยู่ไม่เอาชิมพวกเขาก็รอดู โอ้สุดๆจริงๆ FC พี่ยาเนี่ย
หวาน
หวาน
เออหวาน หวาน หวาน
เอาพริกแกงไม่ได้มาแล้วจ้า
หวาน
พี่ยาออก
เงินให้เขาใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้วเพราะว่าบังออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราก็ดีใจกับเขาด้วยนะตอนนี้บังบอกว่าบังอยากจะมาช่วยขายแต่พี่ยาบอกว่าอย่าเพิ่งมา ให้เขาหายดีก่อนนะ ตอนนี้เขาขายดีมากเลยนะ ทุกคนรักเขานะ ไม่จำเป็นต้องโอนเงินให้เขานะ เพราะว่าเขา บอกว่าพอแล้วแล้วบังออกจากโรงพยาบาลแล้ว ขอแค่มาซื้อข้าวเหนียวมูนเขาก็พอคนละ1 กล่อง ก็เหมือนการช่วยเหลือเขาแล้วนะ ขอบคุณมาก นี่เห็นไหมมีคนมาช่วยซื้อเยอะเลย
ขอบคุณ
ต่อ
แล้วก็
ทุกท่านด้วยนะคะ
ร้านขนมถ้วยเพราะว่าก็ดีขึ้น
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือมา
ดูนะ
ครั้งก่อน
ลูกเขาอ่ะนั่ง
ขอบคุณมากๆค่ะบาง
หัวเราะ
ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
เขาก็บอกว่าป้ายาให้เงินมานะ ลูกเขาลุกขึ้นนั่งแล้วก็หัวเราะไปดูคลิปกันไหม
ยาน่ารักเป็นกันเองมีโอกาสจะไปเที่ยวหานะครับ สวัสดีคุณธัญพัฒน์ด้วยนะครับก็ปิด5 โมงเย็น
ขอแตะนิดนึงนะ ได้ไออุ่น ได้ไอบุญหน่อย
ปลาทูปลาทูไม่ธรรมดาพี่ยา
ปลาทูยักษ์
พี่ยาพูดปลาทู
ปลาทู
ยาที่ว่างทำ
จริงต้องใส่ปลาทูด้วย
นุ่นมาแล้ว มะนาวช่วยมาแล้วหนุ่มช่วย ไปใช่ไหมมันก็เป็นเงินปาฏิหาริย์จริงด้วยตอนเนี้ย ลูกสาวเขาอ่ะเริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็ไปสแกนสมองอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ว่าไง
เดี๋ยวรอผลน่าจะ วันจันทร์นี้น่าจะรู้เลย
วันจันทร์ก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรเนาะ
ใช่ รู้เลยว่าติดเชื้ออะไรมา
อ๋อ
วันจันทร์ ขอบคุณมากครับ
ไปฝรั่งกับชมพู่ ก็จริงๆแล้วอันเนี้ยต้องมานึ่งให้เขาเห็น นะ จริงๆแล้วควรนึ่งให้เขาเห็น
ขอบคุณมาก
ใช่ จริงแล้ว
ที่มันทำกับ
อร่อยมากคน ยอมรับ
นี่ขายขนมบ้าบิน อันนี้ก็จะหมดแล้ว
นี่ข้าวหมด
หมดแล้วขายดีจะหมดแล้ว
เป็ดที่พอลาดกระบังค่ะ
พี่อาจจะไปไลฟ์สดบ่าย 2
ไม่ได้มาขอให้ได้ดูก็มีความสุขแล้ว
คลักเลย โคตรคลักเลย
แต่ลองชิมดูเพราะว่าผมก็
คือลูกน้องมาซื้อกล่องหนึ่ง เพื่อที่จะทดสอบว่าเขาอร่อยเหมือนเดิมไหม ขนมถ้วยยืนกินนะ คือมันมากเลยลองให้ตะเวนแดกกินดูดิตะเวนแดกลองกินเนี่ย ถามว่าพี่ยาน่ะกินเยอะแล้วเมื่อวานได้กินหมดเลยนะห้าถ้วยอ่ะ ขนมถ้วยยืนกิน ลองดู กะทิแบบ เป็นไงกะทิ
หวานมัน
ถึงกะทิมาก
มันเลยครับ อร่อย
อร่อยไป อร่อยอร่อย
ใหญ่ค่ะแล้วพริก สองท่อนท่อนบนด้วยท่อนล่างด้วย
พ่อใส่ได้ไหมผมใส่
อ๋อ คอลลาเจนคืออะไรครับ
อันนี้ถ่าย
จริงเปล่า
ไม่ครับเราจะมีแบบแม่
บาร์โค้ดก็มีแล้วนะ
บาร์โค้ดเนี่ย
ไปบอกไอ้หนูดิ
ใช่คือสินค้าของผมทุกตัวที่เราทำอย.มันมีโค้ดอยู่แล้ว
บาร์โค้ดอยู่แล้ว
ไม่แอดโค้ด
มันแอดได้แล้ว
อ๋อก็คือไม่ต้องทำแล้ว อ๋อโอเค
เพราะว่ามันจะมีบาง
เพราะมันเป็นบาร์โค้ด
ใช่มันมีบาร์โค้ด
คือสินค้าทุกตัวมีบาร์โค้ดหมดแม่ให้ add เข้าอ๋อโอเค
ไม่เขาเฉพาะบางคนที่ไม่มีบาร์โค้ด
ใช่สินค้าเรามันมีอย.หมดมันมีโค้ดหมดอยู่แล้ว
ฝรั่งอิ่มแล้วเนี่ย
ลูกหนึ่งหมดแล้ว
แม่เก็บเขาไว้กินขนมจีนเสร็จแล้วขนมจีนจะเป็นสไตล์ลาวๆนะแม่
ชิมว่าน้ำยาปลากระป๋อง
สวัสดีพี่พรชัย พี่อยากพูดว่าถูกและดีผมจะนำมาใช้ที่ร้านซักผ้าของผม ซักผ้ามีถูกและดีแล้วนะ ผมบอกว่าจะเอา
อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันถูกและดียังไงมันก็รวยอ่ะ ถูกบวกดีเท่ากับรวย อันนี้ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอาชีพ
ครับ
ถูกดีเท่ากับรวย
เขาบอกว่าให้พี่ยาจัดสรรรถสองแถวหน้าปากซอยท้ายซอยมาส่งร้านพี่ยา ช่วยบอกหน่อย แต่ให้พี่ยาเป็นคนส่ง
ไก่ทอดขายดีจังเลย
เอามา3 โลเองอ่ะ
โอ้ยลูกค้าอย่าแย่งกันนะ ลูกค้าไม่ต้องแย่งกัน
ก็ว่าจะถามอยู่ว่าขายหมดไปทุกวันแหละ เอามา3 โล
ไม่ใช่หมูแผ่นขายไม่ดีนะไล่ลูกค้าขึ้นข้างบนสั่งแล้วไล่ขึ้น
อย่าไลฟ์สด นี่ไลฟ์สดอยู่นะ
เมื่อเช้าพี่ยาอะไรอ่ะ
ได้ก็เราไลฟ์กันเขาตามไลฟ์เรามา
ปลาหมึกมาจะมาซื้อปลาหมึก
ปลาหมึกดิบที่เรากินกันนะ
ไม่ใช่ผมก็สงสัย
พี่เอกไลฟ์
ดู
ที่เราเล่นเกมกัน
เขาดูเมื่อเราเล่นเกมกันไง
คิดว่าเขาไปดูไลฟ์ปลอมมาผมระแวงแทนตอนนี้เรื่อง
เขาดูแล้วเขามา
เพราะตอนนี้เพจปลอมมันดูดคลิปพี่ยาไปลง มาให้โอนเงินกันไง
ไม่ร้อนเหรอ
ร้านผลไม้